สวัสดีครับพี่น้องครับมื้อนี้กสิพาพี่น้องมาผสมปุ๋ยนะครับผม อ่า เร่งต้นเร่งใบนะครับหลังจากพี่น้องนี่ฉีดนะครับฉีดยาฆ่าหญ้าไปแล้วนะครับอ่าเจ็ดถึงสิบมื้อนะครับอ่านี่ตัวนี้ผมจะ พามาผสมเร่งต้นเร่งใบเพื่อเฮ็ดให้มันเฮาเนี่ยนะครับมันเฮานี่อ่าที่โดนยาหรือนอกยาหรือมันเหลืองนะครับมีอาการแพ้ยาหายนะครับ ฉีดภายใน สามสี่ มือนี่เขียวงามนะครับพี่น้องอ่ะเริ่มเลยครับผม อ่าปุ๋ยยูเรียนะครับ สามช้อนแกงนะครับ ปุ๋ยยูเรียนี่สามช้อนแกงนะครับผมอ่าปุ๋ยทุ่งเศรษฐีนะครับทุ่งเศรษฐี อ่าของอ่ายี่ห้าห้าห้านะครับปุ๋ยเขียวนะครับ อ่าสี่ช้อนแกงนะครับผม ใส่ลงไปนะครับสี่ช้อนแกงนะครับผม เนี่ยสูตรนี่ครับ อ่าเขียวงามนะครับฟื้นฟูเร็วนะครับหลังจากที่ฉีดไปแล้วนะครับใส่สี่ช้อนแกงนะครับผม อ่า อ่าสี่ช้อนแกงนะครับแล้วก็ผสมน้ำยาเร่งรากอีกสอง ช้อนแกงนะครับผมใส่ลงไปเลยนะครับอ่าเร่งให้เพิ่นแท่งรากนะครับให้รากหัวยาวนะครับตัวนี้คือคุณสมบัติให้รากหลายนะครับหัวสียาวนะครับเนี่ยแหละครับแล้วก็คนให้เข้ากันนะครับ นำไปฉีดได้เลยนะครับผมนำไปฉีดนะครับเร่งการเจริญเติบโตนะครับเทใส่ถังเฮ้านี่แหละนะครับผม อ่าถังน้ำยี่สิบลิตรนะครับ อ่าถังน้ำยี่สิบลิตร อ่าคนละลายใส่แล้วก็นำไปฉีดได้ นะครับผมอ่ะเดี๋ยวจะพาพี่น้องไป ฉีดพร้อมๆกันนะครับหลังจากอ่า เอาอันนี้ไปแล้วนะครับไม่เกินนะครับไม่เกิน อ่า สามสี่มือนะครับเขียวงามนะครับพี่น้องเขียวงามนะครับสูตรนี้นะครับฟื้นฟูเร็วนะครับหลังจากที่เขาฉีดยาไปแล้วไผคิดว่ายาที่ อ่าฉีดไปแล้วนี่ มันนอกนะครับอ่า อ่านะครับพี่น้องอ่านำไปฉีดได้เลยนะครับผม นะครับ ครับก็ฉีดใส่เลยนะครับฉีดใส่ลักษณะนี่แหละครับฉีดใส่ใบเพิ่นนะครับโอ้ฝนก็กำลังตกครับพี่น้อง อ่าแต่ว่าก็ อ่าพอลินๆนี่แหละบ่เป็นหยังนะครับเดี๋ยวมันก็หายก็เศร้านะครับ เนี่ยครับก็ฉีดใส่นะครับ อ่า ถ้าเกิดอาการแพ้นอกยานะครับก็ฉีดลักษณะนี้แหละครับพี่น้องอ่ะ ฉีดลักษณะนี้แหละนะครับฉีดสลับไปมานะครับ อ่า เพิ่นก็จะเฮ็ดให้มันเฮานี่นะครับเฮ็ดให้มันเฮานี่ อ่าฟื้นโตเร็วนะครับฟื้นโตเร็ว เนี่ยครับเห็นบ่พี่น้องหลังจากฉีดไปแล้วนี่เจ็ดถึงสิบมื้อนี่เห็นบ่นี่แป้นเออเติดครับตายเรียบเลยนะครับพี่น้องเห็นบ่นะครับน้ำร่องมันเนี่ยที่หญ้าขึ้นเขียวแต่ อ่าที่ผมถ่ายเบิ่งก่อนที่มาฉีดนะครับ เนี่ยครับ หลังจากนี้นะครับเฮาก็มาบำรุงมันเฮา พี่น้องเบิ่งอาการมันนะครับ ว่าเป็นจังได มันไม่ได้นอกนะครับ มันที่ผมฉีดเนี่ยบ่ได้นอกเลยบ่ได้เหลืองนะครับอ่าแต่นะครับ เพื่อความสบายใจนะครับอ่าบ่อยากให้เพิ่นลั่งนะครับ ผมกะ พาพี่น้องมาฉีดอีกนะครับ หลังจากอ่าที่ อ่าฉีดยานะครับ หลังจากฉีดยาไปแล้ว เจ็ดถึงสิบ มื้อนะครับ ผมฉีดอยู่ประมาณนี้นะครับ พี่น้องเนี่ย อ่าก็ฉีด ไปเรื่อยๆนะครับบำรุงนะครับ การบำรุงมันนะครับแห้งฉีดหลายแห้งดีครับ การเจริญเติบโตดีนะครับ มันงามมันเขียวงามนะครับ เนี่ยแหละครับ พี่น้องอ่าเบิ่งในร่องมันนะครับ แป้นเอือเติดบาทนี่บ่มีนะครับ อ่าบ่มี อ่า บ่มีหญ้าเลยนะครับ ก็สิอยู่ประมาณนี้ครับ แต่ว่าการอ่าบำรุงนี่นะครับ การบำรุงมันเนี่ย อ่าหลังจากฉีดนี่ พี่น้องบางท่านอาจจะฉีดแบบมันไปโดนนะครับรากมันหรือว่าไปโดนต้นมันนะครับเฮ็ดให้มันเนี่ยลั่งหรือมันอ่าเริ่มเหลืองนะครับ มีผลกระทบนะครับ ผลข้างเคียงนะครับ หรือว่าเรียกง่ายๆว่ามันนอกนะครับ มันนอกยานะครับอ่าเนี่ยครับหลังจากที่เขาฉีดอ่า ยาฆ่าหญ้าไปแล้วนะครับ ผมก็สิอยู่ประมาณนี้ครับบ่มีปัญหาครับพี่น้องอ่าฉีดฮอร์โมนนะครับเร่งต้นเร่งใบคือผมเว้าแหละครับผมครับคลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายครับอ่าก็ขอจบเพียงซ้ำนี้ครับเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ